สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley IT
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ OverclockZoneTV กับผมนัทมิส t ต r y ครับ
ครับผมฟลุ๊ก ChemistryHeart ครับ
ใช่แล้ว
ช่วงนี้ผ่านมานะครับก็หลายคนคงจะรู้ข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัว
ครับ
CPU ในแพลตฟอร์มใหม่
ใช
ของ Intel ไม่ใช่แพลตฟอร์มใหม่สิ
่
เป็น Family ตระกูลใหม่
ตระกูลใหม่ครับ
ของ Intel นะครับซึ่งก็คือ
ครับ
Ivy Bridge นั่นเอง
ใช่ Ivy Bridge
ซึ่งตอนนี้ก็ผู้ผลิตหลาย ๆ ค่ายนะครับก็พยายามไม่ได้พยายามสิ
ครับ
เริ่มปล่อย
ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อย
Product
Product ออกมาแล้ว
ที่มีตัว CPU Ivy Bridge ออกมาวางจำหน่าย
ใช่
นะครับ เยอะแยะละตอนนี้
ใช่ ตอนนี้
นะครับ
อย่างที่เห็นเราก็มี
ใช่
Notebook
ครับผม
เอาใจคอ Gaming นะครับก็มาจากทาง
ครับ
MSI ในซีรีส์ GT60
อืม
ก็สาวก MSI ที่ใช้ Notebook Gaming นี่ก็ถือว่ามีเยอะอยู่นะในบ้านเรา
ใช่ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยหน้าตามันจะเป็นยังไง
หน้าตาของเจ้าตัวนี้เป็นยังไง
มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างครับ
นะครับ โอเคครับ ก็มาดูในส่วนของ interface รอบๆก่อนแล้วกัน หน้าตาของ body มันนะครับ body ก็สไตล์
อ่ะ
gaming นะครับ
ใช่
แข็งตัวดำบึกบึนอุกอุยเลยทีเดียว
ใช่ ใช่
อุกอุยด้วย
อุบอุย
ก็เวอร์ไป
อะไร
นะครับ ก็เป็น
ด้านหน้านี้เป็นอะไรครับวัสดุ
อันนี้เป็นวัสดุพื้นผิวตรงนี้เป็นแมกนีเซียมอลลอย
ครับ
นะครับ ก็แข็งๆอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีการขัดเส้นลายแบบนี้
ใช่
นะครับวัสดุเป็นโลหะนั่นเองนะฮะ
อ๋อ ใช่ ดูมี texture ขึ้น
ก็ ใช่ แล้วก็มีโลโก้ MSI ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับ ก็จะมีตัวไฟ LED backlit ข้างในด้วย
คือเวลาเราเปิดเครื่องก็จะเห็นเป็นแสงไฟตรงนี้
ใช่ เท่กันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ด้านข้างนี่จะเป็นพลาสติก
พลาสติกแข็งรอบๆเลยนะครับผม
ใช่มีการผสมผสานกัน
ใช่ครับ
ครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง
มาดู ด้านหลัง
ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ด้าน bottom แล้วนะครับ โอเค
โอ้โห
ใหญ่ไหมคุณหนักไหมคุณนัท
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ธรรมดานะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก
ครับ ทั้งแผ่น
พื้นผิวทั้งแผ่นเลยนะครับแล้วก็จะมีเจาะช่องไว้เพื่อให้สามารถเราเปิดออกมาเพื่ออัปเกรด
ครับ
ตัว Hardware ด้านในได้ด้วย
ครับ
เห็นจากช่องระบายอากาศหลาย ๆ จุดเนี่ย ทำออกมาได้ดีนะครับเพราะว่ามีพื้นที่ในการระบายความร้อนเนี่ยหลายจุดเลยทีเดียว
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะลมออก ลมเนี่ยจะถูกดึงออกมา
ครับ
แล้วก็ระบายออกทางด้านซ้ายและขวา ซึ่งแน่นอนว่า Notebook ที่เป็น
ก็เป็น step ของ Notebook
gaming แบบนี้หนักเรื่อง Hardware อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่
ใช่ ส่วนนี้จะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็จะมีซับวูเฟอร์ตรงนี้ด้วย
นะครับ อ๋อ ไอ้กลมๆนี่ซับวูเฟอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เรามาดูในส่วนด้านฝั่งนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ด้านนี้ก็จะมีช่องที่เจาะไว้เพื่อดูดลมออก
ใช่
ความร้อนระบายความร้อนออกจากฝั่งนี้นะฮะ
ครับ
แล้วฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่มี USB 3.0
3.0 ใช่ไหมฮะ
มาให้ฝั่งนี้ถึง 3 พอร์ตด้วยกัน
3 พอร์ตเลย 3.0
3 พอร์ต
โอ้โห
เต็มเลยนะฮะ
ครบครันเลย
แล้วก็จะมีตัว card reader ฝั่งนี้
ครับผม
นะครับไม่รอช้ามาดูด้านหลังของเจ้าตัวเครื่องหน่อยดีกว่า
ด้านหลัง
ด้านหลังนี้ก็จะมีช่อง Kensington Lock นะครับผมสำหรับล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่อง
แล้วก็ Easy In
เสียบอะแดปเตอร์
ถูกต้องนะครับ
ครับ
ตัว LAN
RJ45
เชื่อมต่อแลนนั่นเองนะครับ
ใช่
แล้วก็ D-Sub 15 pin
ดีสับ อยู่ด้านหลังเสียบง่ายเลย
VGA นะครับ แล้วก็
ใช่
eSATA นั่นเองครับ
ครับ
เชื่อมต่อกับ Hard Disk External หรือว่า
ใช่แล้ว
Hard Disk SATA ทั่วไป
ครับ
นะครับ แล้วก็
HDMI
ใช้ HDMI port กับการต่อเชื่อม
ครับผม
device ต่างๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีช่องระบายความร้อน
อ๋อมีด้านหลังด้วยอีกจุดหนึ่ง
ฝั่งนี้ใช่สามารถดูความร้อนออกข้างนอกได้ด้วยนะครับ
เครื่องระดับนี้ก็ต้องมีการระบายอากาศที่ดี
ใช่ครับ
มาดูทางด้านนี้กันบ้างมีอะไรบ้างครับ
มีตัว DVD drive ฝั่งนี้นะครับซึ่งสามารถสั่งงานได้จากตรงนี้ด้วยรวมถึงตัวฟังก์ชันในหน้าแผงคีย์บอร์ดได้ต่างหาก
ครับ อ๋อ
นะครับ แล้วก็มี USB 2.0 ตรงนี้มาให้ 1 พอร์ต
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีช่อง Audio port
ครับ
4 พอร์ตแต่ขอจำแนกมันหน่อยละกัน
สี่พอร์ตเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับผมก็จะมีพอร์ตที่เป็นตัวไมค์หูฟัง speaker นะครับ พอร์ตไมโครโฟนนะครับ
ไมโครโฟน
อีก 2 พอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ตเชื่อมต่อซับวูเฟอร์กับระบบเสียง surround ถ้าเราต้องการใช้ลำโพงที่เป็นแบบ
อ๋อ
5.1 นะครับ
ครับ
ก็ต้องมีตัวลำโพงตัวหลัก center กับตัวลำโพงที่เป็น surround
ครับ
นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกับตัว Back I/O Panel ของ PC เลยทีเดียว
อ๋อ
นะครับก็ใครต้องการคุณภาพเสียงที่สมจริงสมจัง
ก็ ใช้นี่ มันเลยทีเดียว
จัดเต็มเลยนะครับ โอเค
ก็ ด้านนอกครบแล้วเรามาดูด้านในกันบ้าง
ครับ ครับผม
นี่เครื่องใหญ่ๆอย่างนี้หน้าจอขนาด
หน้าจอ
15.6 นิ้ว
โอ้โห
Resolution อยู่ที่ 1920 คูณ 1080
เป็น Fully HD
ใช่ก็คมชัดลึกเลยทีเดียว
นะครับ คมชัดลึก
หนังสือพิมพ์ อันนี้ครับ
โอเค เป็น High Definition
กล้อง ใช่
Camera นะครับก็
ใช่ครับรวมถึงไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับผม
คีย์บอร์ดครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของเครื่องนี้เลย
ใช่ เนื่องจากมีเทคโนโลยีร่วมกันการพัฒนา Notebook Gaming Series ตัวนี้ด้วยจากทาง
ครับ
Steel Series นั่นเอง
ใช่ก็
นะครับ ซึ่ง MSI ได้ทำการ
จับมือกัน
จับมือกันเพื่อผลิตคีย์บอร์ดสำหรับใช้ ตัวเฉพาะ
ใช่แล้ว
นะครับผม
ก็ ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดขนาด full size เนาะ มี
Numpad ด้วย
numpad ด้วย
นะครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับ
การ ปุ่มบางปุ่มที่ไม่พึงประสงค์สำหรับชาวเกมเมอร์
ใช่ก็จะมีการ
ตัวอย่างเช่นปุ่มย้ายตำแหน่งนะครับ
ยกย้ายใช่
เพื่อไม่ให้โดนในการขณะที่เราเล่นเกม
ใช่แล้ว
นะครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์พิเศษก็คือตัว LED backlight
ใช่สามารถเปลี่ยนสีได้
ของคีย์บอร์ดได้มากกว่า1,000สีเลยนะครับ
อยากได้สีไหนเต็มที่เลยครับ
คือสามารถเปล่งแสงออกจากใต้คีย์บอร์ดได้ด้วย
ครบเลย
ครบเลยนะครับโหย
ครับ Touchpad
ก็เป็นสไตล์พื้นผิวเหมือนแมกนีเซียมอลลอยตรงฝา cover ด้านหน้านะครับ
ใช่
ก็จะเป็น ลักษณะที่เป็นขัดเป็นเส้นแบบนี้เหมือนกัน
ใช่แล้ว
นะครับก็ touchpad เนี่ยก็จะมีตัว ไฟแสดงฐานะของการทำงานในเครื่องต่างๆด้วย
ก็อยู่ด้านล่างของ Touchpad นะครับ
ใช้ทั้งบลูทูธ Wi-Fi นะครับ แบตเตอรี่รวมถึงการ sleep หรือว่าฮาร์ดดิสก์กำลังทำงานอยู่
ครับระบบเสียงครับคุณฟุกครับ
มันก็ต้องพิเศษอย่างอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า
ครับ
MSI จับเอา Dynaudio
Dynaudio ใช่ไหมฮะ
ซึ่งเอามาใส่เป็นเครื่องเสียงของเจ้า Gaming Notebook ตัวนี้
เมื่อกี้ผมได้ลองแล้ว ไม่ธรรมดาเลย
เป็นยังไงฮะ
surround รอบทิศทางเลยด้านนี้ลำโพง ตรงนี้ซ้ายขวาด้านหน้าซ้ายขวาด้านล่างจะมีซับวูเฟอร์อยู่ตัวเล็กๆที่เราได้แนะนำไปตอนแรกเมื่อกี้นะ
ครับ เสียงนี่กระหึ่ม
ใช่
ใช้คำว่ากระหึ่มได้เลยไหมฮะ
กะหึ่มเลยทีเดียวแผงวงจรตรงนี้ครับ
ตรงนี้จะเป็นเหมือน shortcut นะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ
shortcut
ตรงนี้สังเกตว่าจะมีปุ่มเทอร์โบ
ครับ เทอร์โบ
นะฮะก็สำหรับการใช้งาน
ครับ
เหมือนกับเร่ง speed ของ Computer ขึ้นมา
ต้องการพลังงาน เยอะๆใช่ครับก็มีปุ่ม
ใช่ครับแล้วก็สามารถให้มันทำงานหนักขึ้นได้ นะครับแล้วก็พวก
ฟังก์ชันต่างๆตรงนี้
ทั่วไปนะครับลดแสงเพิ่มแสงนะครับเช็คแบตเตอรี่ต่างๆ
ปุ่ม eject ที่จะดึง
eject ด้วย
eject
eject นี่เขาเป็นใครฮะ
ก็เป็นชาวจีนครับ eject พอละ
<laughs> พอแล้ว โอเค
ปุ่ม power
ครับผม ก็เป็นปุ่ม power ที่ดีไซน์ดูเหมือนโล่อัศวินอะไรสักอย่างหนึ่ง
โลอัศวินเลยเหรอ
ต้องเหมือนคุณว่าเหมือนอะไร
โลโก้เมืองทองเนี่ยครับเอามาใครเอามาแปะตรงนี้ครับ
โลโก้เมืองทอง ไม่ใช่ฮะ
อ๋อโลโก้ MSI ครับนี่ออกแบบมาใช่สีแดง
MSI เขาเป็นมังกรนะครับ
ก็ทรงจะคล้ายๆกับปุ่ม power ของเขาดีไซน์เขา
อ๋อ ครบครันนะครับ
ใช่ ครับผม ข้างนอกเราดูกันครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างว่า
สเปค
สเปคจะเป็นยังไง
ใช่ครับ ว่าจะแรง สุดติ่งขนาดไหน
ครับผม
นะครับ โอเคครับ เราเข้ามาส่วนหน้าต่างของ Windows กันแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูสเปคของเจ้าเครื่อง MSI GT60 กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวผมเปิด CPU Z เลยครับ
ครับผม
มาแล้ว
โอเค
ครับ
CPU ที่ใช้นะครับเป็น Intel Core i7 นะครับ
ครับ
3610QM นะครับ มีสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่
3610 KM
2.30 GHz
ครับ
นะครับ ก็แรงจัด
ใช่ก็เป็น
นะครับ
CPU Codename
อย่างที่บอกเป็น
Ivy Bridge
Ivy Bridge นั่นเองนะครับกินไฟอยู่ที่
ใช่แล้ว
TDP 45 วัตต์
ครับ
นะครับผม เป็นเทคโนโลยี
ก็
22 นาโนเมตรอย่างที่บอกไปนะครับ
22 นาโนเมตรใช่
core เนี่ยมี 4 core
ครับ
นะครับ แต่มี Hyper Threading อยู่ที่
8 thread
8 ก็คือมี 8 thread นั่นเองนะครับ
ครับผม
โอเค ไปดูในส่วนของ RAM กันบ้างดีกว่า Memory นะฮะ
Memory
โอ้โห คุณนัท
เป็น <laughs> Memory ครับเป็น Memory DDR3
เป็น RAM อะไรนะครับตะกี้นี่
ครับ
นะครับ เป็น RAM DDR3 เป็น Dual Channel
ใช่ ครับ
นะครับ ให้มากี่กิกครับเนี่ย
16 กิกครับ
ไอ้ยา 16 กิก
โหแรงโคก
แรงฮุกฮวกเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้สล็อตที่มีในเครื่องนี้ครับมี
มี 4 สล็อต
4 สล็อตนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็ทาง MSI บอกว่าสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ
ใช่
ได้ถึง 32 กิกเลย ก็คือมันมี 4 สล็อตถ้าเราต้องการให้เป็น
ครับ
32 กิกก็ต้องซื้อแรมตัวละ 8 กิก
ครับ
มาใส่ให้เต็ม 4 ช่องนั่นเองนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของกราฟิกการ์ดกันบ้างดีกว่า
ใช่
นะครับ กราฟิกเอาเป็นกราฟิกที่เป็น on CPU ก่อน
ครับ
นะครับ Intel Ivy เนี่ยครับเขาได้พัฒนาตัวชิปกราฟิกลงใน CPU ด้วย เป็น Integrated Graphic นะครับ
ใช่
ทีเนี้ย รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็น HD
3,000
3000 กับ HD 2000 นะครับ
ครับ
ปัจจุบันตอนนี้เป็น
ตอนนี้
HD
4,000
4000 และ HD 2500
อ๋อมี 2,500 ด้วย
ใช่ HD 2500
เรามาดู GPU Z กันบ้างในส่วนของกราฟิกเมื่อกี้เราพูดถึงกราฟิกที่
ครับเป็น ครับผม
on CPU
ทีนี้เป็นกราฟิกที่เป็นกราฟิกแยก
ใช่เรามาดูกันบ้าง
นะครับ
กราฟิกแยกตัวนี้ก็จะเป็น
ตัว
GTX 670M
ก็เป็นกราฟิกการ์ดตัวแรงตัวหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ก็ซีรีส์6
ใช่ครับแล้วก็แรมบนการ์ดนี่ให้มาถึง 3 GB เลยนะครับ
ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
จะได้เป็นแรม DDR5 ด้วย
ครับ
นะครับผมมี bandwidth อยู่ที่ bus speed อยู่ที่192 บิตนะครับก็
ก็ถือว่าพอสมควรเลยกับ
ไม่ใช่พอสมควรแหละแรงเลยทีเดียวละนะครับสำหรับคอเกมมาดูส่วนของฮาร์ดดิสก์กันบ้างดีกว่านะครับฮาร์ดดิสก์ของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ
เครื่อง ครับ ได้ข่าวว่า
เขาให้มา2ลูก
พิเศษ
ชี้เสร็จเลยให้มา2ลูกเพราะอะไรปกติทำไมไม่ให้ลูกเดียวเต็มๆไปเลย
เพราะมันพิเศษ2ลูก
มันพิเศษนะครับเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ลูกพิเศษลูกชิ้น
อะไรอย่างนั้น
อันนี้พิเศษฮาร์ดดิสก์
พิเศษฮาร์ดดิสก์โอ้ซะอย่างนั้นนะครับ
มันเป็นยังไงครับ
มีเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำให้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยทำงานได้เร็วมากขึ้นนั่นคือการทำ RAID กันนั่นเอง
ครับ
นะครับโดยในที่นี้เนี่ยตัว MSI GT60 เนี่ยครับเขาได้เพิ่ม ฮาร์ดดิสก์เข้าไปอีกลูกหนึ่งเพื่อในสเปคเดียวกันนะครับเพื่อมาทำการ
ครับ
RAID zero RAID 0นั่นเอง
RAID กัน RAID 0
RAID 0คือการเอาฮาร์ดดิสก์2ลูกเนี่ยมารวมกันเป็นก้อนเดียว
ครับ
เทคโนโลยีแบบนี้ทำให้ฮาร์ดดิสก์การอ่านข้อมูลเนี่ย เร็วแบบโอ้โหเลยฮะ
โอ้โหเลยนะ
เราใช้คำว่าโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแต่ RAID zero เนี่ย
ครับ
ก็เหมาะกับ gaming อยู่แล้วในการ Data Access Transfer อะไรพวกนี้นะครับแต่ข้ออันตรายก็คือถ้าเกิดมันเสียหายขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ครับ
หายเลยนะครับ
คือจบเลยใช่ไหม
จบเลยฮะหายวูบวาบไปเลยนะครับ
ครับ ก็ฮาร์ดดิสก์2ลูกลูกละ
ครับผม ลูกละ750 กิก
750 รวมกันเป็น 1,500 กิก
กดแน่นอะเล่นเกมนี่คุณจะบรรจุเกมไปกี่เกมก็ สบายตัว
เต็มข้อเลยนะ
ใช่ นะครับ
ก็
ครับสรุปโดยรวมนะครับ
ใช่ครับ
สเปคของเจ้า MSI GT60 ตัวนี้นะครับถือว่า
ก็ถือว่า แรงมากเลยทีเดียว
แรงนะเมฟเลย
เมฟคิงคิง
เมฟขิงขิง
ใช่
เมฟกระเทียมกระเทียมก็ไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็น CPU การ์ด
อ๋อ
แรม
ครบอ่ะ
ฮาร์ดดิสก์
สุดทุกอัน
สุดเลยอ่ะ
สุดเลยนะฮะ
ก็ที่เราค้างกันไว้ตอนแรก
ครับผม
เรื่องของคีย์บอร์ดที่มีไฟ LED อยู่ด้านล่าง
ใช่ครับ
ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกเฉดสี
มากกว่าพันสี
มากกว่าพันสีเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะ MSI เขาได้เอาโปรแกรมสามารถเราปรับเปลี่ยน adjust ไฟที่อยู่ใต้
ครับ
ปุ่มคีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับ
ใช่
ก็เป็นโปรแกรม
นี่
KLM
KLM
ไม่ใช่สายการบิน
ครับ
นะครับเป็นโปรแกรม
KLM
KLM
ครับ
นะครับผม
จัดไป
โอเคก็จะมีหลายๆโหมดนะฮะ
ครับ
คนอาจจะชอบแบบ Dual Color นะครับ
ครับ
ก็กด Dual Color ไป นะครับก็จะแยกเป็นแบ่งเป็น
สีเดียว
สีเดียวเลยเราสองสีสลับกันเขียวแดงแดงเขียวประมาณนี้นะครับสลับไปเรื่อยๆ
ใช่ ครับ ครับผม ครับ
เวฟ นะฮะ
Wave ก็จะเป็นคลื่นนะครับจากสว่างไปมืดจากมืดไปสว่างนะครับ
ลูกคลื่นเป็นคลื่นนะครับ ใช่ถูกต้องครับ breathing
breathing
นี่คือเหมือนกับอารมณ์เหมือนกำลังหายใจฮึดฮาดฮึดฮาด
ก็คือแบบฟูฟ้าฟูฟ้า
วูบวาบนะครับแล้วก็แบบ gaming
Gaming
นะครับ gaming ก็จะลักษณะเหมือน
แบ่งโซน
แบ่งโซนว่าโซนเนี้ยใช้เล่นเกมอีกโซนหนึ่งจะมืด
โซนที่ ครับ
เพื่อให้ไม่แสบโซนอื่น ไม่ต้องมารกหูรกตาเราประมาณนี้
ก็คือใช้เฉพาะจะมีแสงเฉพาะโซนที่เราใช้งานก็ตรง
พวก WASD ใช่ครับทีนี้ก็เป็น
QWERTY ตรงนี้ ใช่
normal normal คืออย่างที่บอกไปคือแดงเขียวน้ำเงิน
ครับก็สีปกติของเขา
นะครับผม ใช่เราสามารถผสมสีของแม่สีเป็นสีอื่นๆได้มากมาย
ใช่ก็จะมีสีมาให้เลือกมากมายเลยก็เราสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งของทาง MSI
ที่มีคีย์บอร์ดของ Steel Series นะครับที่มีตัวไฟ LED มาให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง MSI
ครับผม
ที่ส่งเครื่อง MSI GT60 เครื่องนี้มาให้เราได้พรีวิวให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่เทปหน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ